สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ที พี ไอ หาซื้อได้ที่ร้าน ที พี ไอ New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ ที พี ไอ New Normal
พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโพควโหสิทธิชัยโยสิทธิราโภ สิทธิสุโขภวันตุเมขอนอบน้อมแด่องค์พระมหาพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม ขอนอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์ พุทธองค์ทรงดำรัสไว้คนเราไซกำเนิดเกิดมานี่จะลำบากยากไร้หรือได้ดีก็อยู่ที่ผลกรรมพึงทำมา อย่าโศกเศร้าเสียใจไปเล่ากรรมของเราทำไว้ใช่ใครอื่น อุตส่าห์ทนผลพลับแม่นกำกืนพยายามยืนยืนรับกับเหตุการณ์ มานะทำกรรมใหม่แต่เดี๋ยวนี้สร้างเหตุกรรมดีปูรากฐาน หนีให้ห่างทางชั่วเจ้าตัวมารแล้วไม่นานผลกรรมดอกออกกรรมดี เจริญพรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นช่วงที่เข้าพรรษาและดูเข้าพรรษาแล้ว เมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาอาตมา กับญาติโยมจนถึงทีมงาน ของบริษัท ที พี ไอ ของเราก็ได้ร่วมถวายเทียนพรรษา ของอาตมานั้นร่วม กับร้อยเล่มแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนจำนวนสามร้อยกว่า ผืน พร้อมทั้ง ญาติโยมที่นับถือ ท่านปัจจัยจนถึง บริษัท ที พี ไอ ได้ร่วมบริจาคไปก็พอสมควรในวันนั้น ที่วัด บุจริน ที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ก็เป็นไปด้วยดีเดี๋ยวท่านไหนก็เห็นภาพเห็นเหตุการณ์ท่านทั้งหลายวันนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา การสร้างบุญกุศลนั้นในพุทธศาสนาของเราเชื่อกฎแห่งกรรมเชื่อกรรมวาทีว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ผลแห่งกรรมที่ท่านทั้งหลายกระทำในวันนี้ถวายเทียนพรรษานั้น เพราะเทียนนั้นเป็นแสงสว่างให้ความอบอุ่น ให้ความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง เปรียบเสมือนดวงตาแสงไฟเพราะสมัยก่อนนั้น วัดวาอารามต่างๆเราก็ใช้คบเพลิงใช้เทียนเป็น เป็นที่ ส่องไปไว้สวดมนต์ แต่ในปัจจุบันนี้ เราก็มีไฟฟ้า แต่เทียนมันก็ยังเป็นสัญลักษณ์หนึ่ง ในการแสดงออก ในการระลึกถึงและก็เป็นประเพณีอันดีงามเป็นบางที่เขาเรียกหล่อเทียนวันนี้ก็ได้มีการหล่อเทียน นะเล่นหล่อเทียน จำพรรษาถึงเอาเศษเทียนขี้เทียนมาแล้วก็มาช่วยกันล้อมหล่อเพื่อข้าง ภาวะแห่งจิต อันเป็นกุศล เพราะว่าการ หล่อเทียนนั้นมีความเชื่อในเรื่องการต่ออายุ มีการเชื่อว่าเราเป็นผู้สร้างแสงสว่างชีวิตเราก็ต้องสว่าง โดยพุทธศาสนาของเรานั้นเชื่อกฎแห่งกรรมนะโยม เชื่อกรรมวทีว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วกัมมุนาวัตติโลโกติฉะนั้นในเหตุที่เราได้กระทำในวันนี้ท่านทั้งหลายต้องเดินทางมา ในสามแดนภาคใต้มีปัตตานียาลานาราธิวาสมาร่วมกัน ที่วัดพุทธเจดีย์ในครั้งนี้ซึ่งท่วงกับเป็นวันสำคัญเนื่องในวันที่ยี่สิบ เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระพุทธศาสนามีองค์ ไตรสรณคมครบสาม องค์พอดีนั่นคือมาวิสมัยก่อนเรามีแต่พุทธเจ้าพระธรรม แต่พระสงฆ์ไม่มีวันนี้นะเป็นวัน ที่พระสงฆ์ ได้ครบพูดง่ายๆว่าศาสนาพุทธมีพระสงฆ์องค์แรก วันนั้นที่พระเจ้าได้แสดงธรรมกิสมุทยธรรมนังสัพพันตังริโรสัพพัญญันติสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมดับลงเป็นธรรมดา ได้แสดงให้โอวาทธรรมแก่อัญญาโกฏัญญะ ในจำนวนปัญจวัคคีย์ มีอัญญาโกฏัญญะพอได้สดับรับฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดทิพย์จักษุดวงตาเห็นธรรม เห็นแจ้งสรรพสรรพสิ่งว่า เราต้องเกิดต้องแก่ต้องตายไม่มีอะไรเลย ที่ยังยั่งยืนท่านเห็นแล้วท่านก็ขอ เอหิภิกขุเป็น พระสงฆ์องค์แรกจากพระพุทธเจ้า ท่านทั้งหลายวันนี้ก็ประจบบรรจบหนึ่งซึ่งเราได้แสดงพลังความรักความสามัคคี เราปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้สามจังหวัดภาคใต้ของเราอยู่ในพื้นที่ถ้าเป็นคนก็คือป่วยขั้นโคม่า ที่ต้องป่วยจะต้องเยียวยาจะต้องรักษาที่ต้องดูแล ผลพับที่ในสามชายแดน เกิดความไม่สงบจากผู้หลงผิดจากผู้ไม่เข้าใจหลักการชีวิตที่ถูกต้องหลักการศาสนาที่ถูกต้อง ดำเนินชีวิตในทางที่ผิด จากการยั่วยุปลุกปั่นของผู้คนไม่หวังดีต่อประเทศชาติ ฉะนั้น เราจึงเห็นเยาวชนจำนวนไม่ใช่น้อย ต้องเสียอนาคต กับการที่เขาดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดเช่นยาเสพติดคบเพื่อน อ่า เพื่อนก็พาไปหาผิดเพราะบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลดังนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทุกวันนี้ เราอยากให้ผู้ปกครองก็ดีและพี่น้องชาวไทยก็ดีไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหน เราก็คนไทยด้วยกันความรักความสามัคคีกัน เพื่อแลกเปลี่ยน ซึ่งกันและกันมีถ้อยทีถ้อยอาศัย สมัยโบราณโบราณเนี่ยคนไหนมีน้ำอ่าก็แบ่งกับข้าวคนไหนมีข้าวก็ มีกุ้งมีหอยปูปลาก็แลกกัน เอื้อเฟื้อเกื้อแผ่ซึ่งกันและกันผลแห่งความสามัคคีนี่แหละทำให้เรามีประเทศชาติมีพื้นแผ่นดินอยู่ วันนี้การที่เราบางคนบอกว่าโอ้ไปทำไมอาจารย์มันอันตรายเหลือเกิน ยิ่งอันตรายเนี่ยเรายิ่งจนจนยิ่งไปอยู่เพราะว่ากำลังใจมันเรื่องสำคัญ อาตมาได้สาถามความประสงค์ หรือความรู้สึก พระสงฆ์อยู่สามในภาคใต้ว่าท่านรู้สึกเช่นไร เวลาคนไทย จากภาคอื่น หรือชาวพุทธได้ไปร่วมกันประกอบ สารกิจหรือสนับสนุนเรื่อง ปัจจุปัจจัยหรือสนับสนุนด้วยเอาปลาอาหารก็ดีแล้วท่านเหล่านี้เนี่ย มีความประสงค์ ที่อยากจะให้พระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่ที่นี่ได้มีกำลังใจ เพราะกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญโยมไม่ว่าเราหรือเขาเราก็ดีใครได้กำลังใจเวลาทำงานเหนื่อยๆถึงจะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายพอถึงได้รับคำชมได้รับคำอาสรรเสริญเนี่ยคนมันก็เป็นมนุษย์นะฮะยังไม่สิ้นกิเลสก็ต้องมีความปิติยินดี ดังนั้นมาเราบางครั้งทำแทบตายไม่มีใครเห็นอกเห็นใจเลยบางครั้งก็เศร้านะโยม ดังนั้นเป็นความเศร้าเป็นความ รู้สึกที่ผิด เหมือนกัน เราควรเปิดเผยยอมรับความจริงตามความจริงโยม เมื่อเราวันหนึ่ง เมื่อดินกบหน้าเมื่อลมหายใจอยู่เต้นเราจะได้ตระหนักเอาไว้ว่าเราได้ทำอะไรบ้าง เพื่อประเทศชาติเพื่อแผ่นดินของเรา ดังนั้นอาตมาก็ขออนุโมทนาโดยเฉพาะท่านพลเอกมณีจันทิพย์ ผอ.ศูนย์ส่งเสริมพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย แล้วก็ท่านพลเอกมณีจันทิพย์แล้วก็มีเป็นอาสามีหลายหน่วยงาน ฉะนั้นท่านทั้งหลาย วันหนึ่ง อาตมา มีความ ประสงค์ว่าอยากให้ท่านทั้งหลาย ได้ร่วมสร้าง สิ่งแรกก็คือที่เราเห็นที่ท่านประชัยกำลังดำเนินการอยู่คือพระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งเป็นเสนาสนะเป็นแรงมาก เป็นแหล่งท่องเที่ยว และอาตมาก็ยินดีมาออกแบบการออกแบบเนี่ยคืออาตมาก็ออกตามนิมิตนะแต่ว่าท่านที่ผู้จะป้องพิจารณาและตึกตองตัดสินสุดท้ายคือท่านประชัย ไม่ว่าจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยท่านต้องรับทราบนะท่านการที่เราสร้างโพธิสัตว์กวนอิมนี่ จากนิมิตหรือจากพูดง่ายว่าจากความคิด จากความอ่านของท่านประชัยเรียวไพรัตน์เพราะท่านเล็งเห็นว่า โพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนี่เป็นเครื่องหมายแห่งความปิติสุขแห่งความเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกฉะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่อาตมา ได้ให้ท่านเห็นภาพ สำหรับเหตุการณ์ที่รูปปั้นโพธิสัตว์กวนอิมที่อำเภอเทพาเนี่ย เจริญก้าวหน้าพัฒนาไปไกลมาก นั้นขอท่านทั้งหลาย จงภูมิใจเถอะว่าเราเป็นคนไทย จงภูมิใจเถอะว่าเราเกิดมาในชาตินี้เรามีพื้นแผ่นดินอยู่ไม่ต้องหลบซ่อนเหมือนพี่น้องต่าง เชื้อชาติของเราเช่นพม่า ที่เกิดสงครามกลางเมืองนี้เป็นต้น อย่างที่อาตมาได้กล่าวในตอนต้นรายการว่า กัมมุนาวติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม คำว่ากรรมนี่เป็นคำกลางๆนะโยม แต่เราจะตีความหมายว่ากรรมไปในทางที่ไม่ดีกรรมหนักกรรมหนากรรมโหด อ่าถ้าเช่นมันแยกออกมากรรมโสหิกรรมของตนกรรมดายาโดตนเสริญกรรมโยนิกรรมแดนเกิดกรรมพันธุกรรมจับเผ่าพันธุ์ เช่นการกรรมจับเผ่าพันธุ์เนี่ยเราเห็นได้จากพ่อแม่มีพฤติกรรมอย่างไร มีกรรมพันธุ์อย่างไรลูกเซลล์สเปิร์มลูกเกิดมาก็จะมีลักษณะเช่นนั้นบางคนเนี่ยนะ พ่อแม่มีโรคบางชนิด ก็ติดต่อทางพันธุกรรมในสายเลือดได้ ฉะนั้นในพุทธศาสนาจึงบอกว่า กรรมที่ลูกทำถึงพ่อแม่ไม่ถึงพ่อแม่ทำถึงลูกไม่ถึงยิ่งคนมีครรภ์เนี่ยโยมยิ่งมีครรภ์โบราณโบราณบอกเลยเนี่ยแต่ว่าก็เห็น อาจจะไปดูถูกคนนะหัวเราะเยาะเย้ยคนพิการหรือสัตว์ทำทรมานทรกรรมสัตว์มันจะมีผลถึงลูก โอ้กรรมนี่แรงมาก บางคนเยาะเย้ยคนพิกงพิการลูกเกิดมามีพฤติการเช่นนั้นบางคนทรมานทรกรรมสัตว์และผลเกิดจากลูก อย่างเช่นที่เคยดูข่าว ที่ว่าสามีเนี่ยชอบไปล่ายิงลิง นั้นลูกก็กำลัง ภรรยาก็กำลังมีครรภ์อยู่แปดเก้าเดือนพอหลังจากที่ภรรยาคลอดบุตรมาประทานโทษท่านผิว ขนเหมือนกับลิงเลย ท่านทั้งหลาย แล้วพอพอโตขึ้นเนี่ยลูกคนไหนทำความดีอู้เขาก็นับหน้าอู้ลูกใครเนาะพ่อแม่สั่งสอนดีเห็นไหมโยมถ้าลูกคนไหนตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กลักเล็กขโมยน้อยปล้นจี้หรือทำความชั่วนะไม่รู้สัมมาคารวะ เขาก็ด่าถึงพ่อถึงแม่นะโดยเฉพาะปู่ย่าตายายเนี่ยเขาสาปแช่งเลย โคตรพ่อโคตรแม่ไม่สั่งไม่สอนนี่เรื่องจริงนะโยมนี่ผลจากกรรมหรือเปล่าโยมนี่คือจากกรรม ฉะนั้นเวลากรรมดาโดตัวอะไรตัวส่งเสริมเรามาดาโยโดเราเจอมิตรที่ดี เจองานที่ดีเจอเพื่อนที่ดีอันนี้เขากรรมดีมันส่งเสริมเพราะเราเคยชอบช่วยเหลือคนชอบมีเมตตาต่อคนเราก็ชอบความช่วยเหลือใครเห็นใครก็รักใครก็ชอบบางคนไปไหนมีแต่คนเกลียดอยู่ คนก็เกลียดผีก็เกลียดวิญญาณเทวดาเกลียดหมดก็ชิบหายไปป่วงทำอะไรไม่ค่อยเจริญหรอกเพราะชอบอิจฉาริษยาคน ถ้าวิธีแก้พวกนี้เราก็อย่าไปอิจฉาใครเห็นใครทำดีก็อนุโมทนาสาธุยินดีเขาเออ ฉะนั้นตัวนี้มันที่เราบอกว่าแข่งรถแข่งลาแข่งได้แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้ไม่จริงเลยโยม เรามีโอกาสแล้วเรามีร่างกายมีธาตุขันธ์เท่ากัน พุทธเจ้าก็ไม่ได้มีมือสิบมือเมื่อไหร่มีแค่สองมือ มีอวัยวะเราก็มีเหมือนพุทธเจ้าทำไมเราจะปฏิบัติถึงจะไม่บรรลุพระนิพพาน เราก็ได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลสร้างความดีซึ่งกรรมดีคนเราไม่มีความบังเอิญโยมเขาเรียกกรรมพันธุกรรมจากพันกรรมโซ่กรรมของตนกรรมดาโดตัวส่งเสริมไอ้ตัวส่งเสริมเนี่ยสำคัญ เคยเกื้อกูลกันส่งเสริมกันคนคนในบางทีบุเพเคยได้ยินไหม รักโอ้เจอกันเนี่ยรักกันตา ปันปันจะกืนนะรักกันอยู่ด้วยกันอ่าสาสามีนี่นิโกดำเลยนะไม่ได้ดูถูกเขานะภรรยานี่ขาวเอออ่าบางทีภรรยาก็เป็นอีโก้เลยคนนู้นนะแต่สามีฝรั่งโอ้ยหล่อเราเอากาแต่รักกันนะเพราะใดเพราะบุเพ บอกว่าอยู่ด้วยกันไปตีกันทะเลาะกันก็เรียกบุเพอารวาสนั่นนะเออไอ้บางคนที่อยู่ด้วยกันตาปูดหูปูดก็อยู่ด้วยกันได้นะอ่าก็กรรมกรรมเวร ที่สร้างกันมาคนเราลักษณะเป็นอย่างไรเตี้ยต่ำดำขาวยากดีมีจนกับผลจากกรรมเท่านั้นนะโยมไม่ใช่ใครทั้งอื่นอย่างที่ว่าพระองค์ทรงตรัสไว้นั่นแหละคนเราใช้กำเนิดเกิดมานี่จะลำบากยากไร้หรือได้ดี ก็อยู่ที่ผลกรรมพึงทำมาแต่โยมจะโศกเศร้าเสียใจไปเรา กรรมของเราจะไม่ใช่ใครอื่น อุตสาห์ทนผลพับแม้นกรรมกืนพยายามยืนยืนรับกับเหตุการณ์เห็นไหมโยม มนาทำกรรมใหม่ต่อเดี๋ยวนี้สร้างเหตุกรรมดีปูรากฐานนี้ให้ห่างทางชั่วเจ้าตัวมาร และไม่นานผลกำดอกออกกรรมดีเราจะพิจารณาให้ดี ถ้าเราเชื่อกฎแห่งกรรมเนี่ยเราจะไม่มีความทุกข์เลย ที่ผ่านมาเราไม่ค่อยเชื่อ เราชอบถามว่าฉันผิดอะไรโอ้โหผิดอะไร บางวันเขาบอกให้ไปทำงานก็ไปอยู่ทำครึ่งวันแล้วก็กลับ บางคนทำงานได้เงินปุ๊บจีนห้าวันกินให้หมดเลยแล้วก็มาทำใหม่ อ่าเป็นมันผิดอะไรเมียไม่รักอ้าวโหเขานัดเลิกงานไม่เคยเงินเหลือเลยเลิกงานไปกินแต่เหล้าเมาแต่ยา ครอบครัวก็ไม่เคยดูแล และใครล่ะ บางครั้งนี่ไม่ได้สำนึกตัวเอง พุทธศาสนาของเราเป็นศาสนาที่ให้เราประพฤติปฏิบัติ และที่สำคัญอย่างนี้ให้พิจารณาตัวเอง ว่าเราผิดอะไร เราผิดเราควรแก้ไขไม่ใช่ผิดซ้ำซากมันไม่ไหวบางคนเรามันผิดซ้ำซากอย่างอาตมาเนี่ยถ้าผิดเกินสามครั้งเนี่ยสี่ครั้งไม่คุยด้วยละ บางคนโอ้โหมันผิดซ้ำซากเป็นเจ็ดครั้งแปดครั้งให้อภัยยิ่งผิดแล้วผิดอีกผิดซ้ำซากมันไม่ได้ นะฮะมันมีกฎมีระเบียบมีวินัยมีบัญญัตินะมันมีอยู่นะท่านั้นถ้าทำแล้วมันมีผลกระทบเนี่ยอาจารย์ไม่เอาเลยนะฮะแม้แต่มิตรที่เขาบอกว่า มีเมาเพศหมดราคาเมาสุราหมดสำคัญเมาการพนันหมดตัวเมาเพื่อนชั่วหมดดีถ้ามีเพื่อนสายมีเพื่อนที่ดีชั่วนี่เราไม่เอาเพราะว่ามันจะทำนำพาความเดือดร้อนความทุกข์บางคนเวลาเราอยู่ในศีลในธรรมแต่เพราะมิตรสหายเราเนี่ยเป็นคนติดยาติดเหล้าหรือทำผิดศีลผิดธรรมเขาก็มองเลยเวลาไปด้วยกันนั้นมีผลโยม ดังนั้นถ้าเรามัวเมาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ชีวิตของเราจะไม่มีความเจริญ ฉะนั้นผลแห่งกรรมมันยุติธรรมโยม เราวันนี้เราทำดีหรือยังการทำดีดีกว่าขอพรดีกว่าอ้อนวอนพูดดีคิดดีปรารถนาดีมันจะมีความสุขมาให้ ถ้าเราไม่คิดไม่ดีปรารถนาร้าย ผลแห่งความที่เราคิดไม่ดีปรารถนาร้าย มันก็จะหาตัวเรามันไม่ไปไหนหรอกโยม เพราะผลแห่งกรรมนี่แหละโยม ฉะนั้นถ้าเรา รู้จักสัมมาคารวะรู้จักบาปบุญคุณโทษและที่สำคัญคือให้มีสติรู้ว่าตอนนี้เราเป็นใครอยู่ในฐานะไหน ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะผิดพลาดน้อย สติระลึกรู้การประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมก็คือการรู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงนะว่าเราต้องเกิด ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายสุดท้ายมีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราไม่มีอะไรเลยที่ยึดมั่นถือมั่น เป็นสมมติฐานเท่านั้นเองท่านทั้งหลาย ฉะนั้น วันนี้ที่อาตมาได้ไปร่วม บุญกุศลในวัดมุจลิน และเกี่ยวกับการถวายเทียนพรรษาพระอาบน้ำฝนให้พระสงฆ์ทางในภาคใต้ก็มีพระสงฆ์มาร่วมอยู่ในระดับหนึ่งเจ้าหน้าอำเภอท่านก็จะนำพระประโยชน์นั้นไปมอบให้แต่ละวัด เพื่อ เอาเป็นขวัญกำลังใจนะสำหรับเทียนพรรษาก็ดีท่านทั้งหลาย ท่านั้นเวลาวาลีมันไม่คอยใครแล้วมันผ่านไปเร็วมากแป๊บปั๊บเออเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวแก่เดี๋ยวเดี๋ยวค่ำแล้วเดี๋ยวก็ตายอาจจะมาเจอญาติพี่น้องเอ้าเพิ่งเจอกันแมบแมบเอาไปแล้วเหรอ บางทีแป๊บเดียวมาเจอถามญาติอีกทีหกสิบเจ็ดสิบอย่างอาตมาก็ห้าสิบห้าห้าสิบหกแล้ว อาตมาว่าเร็วมันเร็วมาก ฉะนั้นเวลาที่เราเหลืออยู่เนี่ยโยมเราได้ทำดีหรือยัง เราได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดีสร้างความมีเมตตาวันนี้อาจารย์ก็จะให้ทางทีมงานก็ได้ไปถ่ายความคืบหน้าของการสร้างบริษัทแม่กวนอิม ที่ท่านประชัยเรียกพระครับบริษัท ที พี ไอ ได้สร้างเป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวที่สวยมากโยมแค่ยังไม่เสร็จนี่ก็สวยสวยว่าวิวมันสวยอยู่ติดทะเลบรรยากาศดีมากนะฮะอยู่ใกล้ถนนใหญ่อ่าแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องเราก็จะได้ไปประพฤติปฏิบัติธรรมได้ไปบำเพ็ญบุญกุศลนะอาตมาก็ได้เป็นที่ปรึกษาในการสร้างเกี่ยวกับประติมากรรม ด้านนอกนะท่านทั้งหลาย บางคนถามว่าอาจารย์เหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยทั้งนั้นนะโยมแต่มันสบายใจอย่างวันนี้อาตมาไม่ได้ฉันข้าวคุณบอกว่าโอ้ทำไมไม่ฉันอาจารย์โอ้มันเลยเวลาแล้วเวลาไม่กี่นาทีแล้วเราก็ทานน้ำไปแล้วก็นอนดึกด้วยแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระจิตใจมันอิ่มมันจิตใจมันอิ่มเบิกบาน เรียกอิ่มบุญอ่ามันไม่หิว <laughs> ไม่หิวอ่านั่นนั่นแหละโยมก็แบบนี้ก็มีความปิติ ฉะนั้นจะอยากให้พี่น้องคนไทยพุทธที่อยู่ในพื้นที่สบายที่ไม่เสี่ยงภัย ได้ตระหนักได้อกเห็นใจพี่น้องหรือตำรวจทหารจนถึง พระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่สายในภาคใต้หน่อยที่ยังทุกข์ยากลำบากตรากตรำ ฉะนั้นท่านทั้งหลายเราต้องช่วยกัน ถ้าเราไม่ช่วยไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะช่วยเรา ฉะนั้นท่านทั้งหลาย วันนี้ท่านทำดีแล้วหรือยังถ้าทำดีแล้ว ขอให้เราตรงมั่นใจเถอะว่าความดีที่เราทำ ความดีที่เราสร้างมันไม่ไปไหนหรอกโยม มันจะซึมซับที่จิตของเราออกจากร่างวันหนึ่ง มันจะนิมิตทำให้เราเกิดปิติความเบิกบานเกิดพลังกายพลังจิต แต่ถ้าเราไม่เคยสร้างความดีเลย ไม่สร้างบุญสร้างกุศลเลยถ้าเราตายไปเสียรู้ นะเสียโอกาสมากนั้นท่านทั้งหลาย อาตมานั้น อ่าก็ถือว่าถ้าถามว่าอาจารย์ อาจารย์พอใจไหมสถานที่อาจารย์เป็นอยู่อาจารย์ก็นี่พอใจโยม แล้วไม่เหงาเลยอะไรอยู่โอ้ไม่เหงาดอกสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติมันก็เพลินมีความสุขของไปและสิ่งที่ทำไปมันได้อะไรเอาได้ความปิติได้ความเบากายเบาจิตได้ความสุขอันไม่ได้ปราศจากกามสุขอื่นใดยิ่งกว่าความที่มันปิติสุขอื่นใดยิ่งความสงบมันไม่มีดอกมันสงบจากกิเลสตัณหาอุปาทานมันไม่เกิดความโลภความโกรธความหลงพอมันไม่เกิดจิตมันก็เบา ว่าง สว่างสงบแต่ถ้ามีครบนี่เขาเรียกมนุษย์สา เพราะผู้ถูกทำถูกเวลาเปรมปีดาคืนวันสุขสันจริงใจสุปกมืดมัวระร่าร้อนใครมีเข้าทนเรียกว่าผีสิง เพราะผู้ผิดทำผิดจิตประวิงแต่ในสิ่งนำกลัวกลัวอวาย คิดดูเถอะถ้าใครไม่อยากตก รีบยกใจตนรีบขวนขวาย ให้ใส่ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตายได้สมหมายเกิดมาเป็นคนเอ่ยท่านทั้งหลายวันนี้ เราทำดีกันหรือยังช่วงเข้าพรรษาแล้วบางคนก็ บางท่านก็ละเลิกเหล้าเลิกยาบางคนก็เอออันไหนที่ไม่ถูกไม่ควรไม่ต้องก็หยุดก็ขออนุโมทนาบุญด้วยที่จิตใจท่านเข้มแข็งการฝึกจิตการพัฒนาจิตอบรมจิตการทำความดีละความชั่วนี่เป็นหัวใจสำคัญดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายประพฤติปฏิบัติและให้มีสติระลึกรู้เท่าทันอารมณ์เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเราทำทำไมทำไปเพื่ออะไรก่อนที่เราจะหมดลมหายใจในโลกใบนี้นะเราได้สร้างบุญกุศลเถอะนะก็ต้องขออนุโมทนาบริษัท ที พี ไอ โดยท่านประชัยเรียบไพรัตน์ที่ได้มาบริจาคเทียนบริจาคพระอาบน้ำฝนจนถึงปัจจุบันใจในการเผยแผ่ธรรมวันนี้ก็ได้ให้ทีมงาน ทีมสุวรรณภูมิได้ลงมาถ่ายทำนะภาพเหตุการณ์ต่างๆของการร่วมบุญกุศลของพี่น้องไทยพุทธสาวในภาคใต้ที่ได้มาจัดที่วัด บุชิรินนะจังหวัด ปัตตานีก็ขออนุโมทนาทุกอย่างก็ราบรื่นไปด้วยดีก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณญาติโยมโดยเฉพาะท่านนิพนธ์บุญญมณี อดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยท่านก็น่ารักมากนะวันนั้นก็มาถวายเทียนก็เลยเล่าท่านฟังว่าอ่าบริษัททีวีไอเราเราพี่น้องประชาชน โยมคุณบุญยวี คุณสานุศักดิ์สจชัยพลสานุศักดิ์แล้วก็ญาติโยม ท่านผู้กำกับพันตำรวจเอก สุรจิตเพชรจอมก็ท่าน ผู้การ นัท กิษณัฐ อินจันทร์นะครับแล้วก็หลายคนญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา จุนดวงมณีจุนโยมพิษณุ หลายญาติโยมทุกท่านก็มาร่วมบุญกุศลกันนะอาจารย์ก็มาโยมตุ๊กแล้วก็ญาติโยมญาติจิตมิตรสหายญาติโยมทั้ง ประชาชนในพื้นที่โยมบูญอาจารย์วิชิตเพชรสามสี โยมบูญโยมน้อยโยม หลายท่านนะมาร่วมกันก็พูดไปหมดมาร่วมกันเป็น ราชชนแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเจ้าเจมส์ ช่วยกันนะแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมร่วมใจร่วมใจกัน ทุกทุกท่านทุกฝ่าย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 ราชการฝ่ายประชาชนก็ดี ขอขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วม เป็นเรี่ยวแรงในการร่วมถวายเทียนกับพระอาบน้ำฝนและร่วมบุญกุศลในครั้งนี้เจริญพร วันนี้อาตมาภาพก็ได้พาญาติโยม ซึ่งเป็นวันที่ พระโพธิสัตว์อัตวเกศวรโพธิสัตว์กวนอิม ได้บรรลุ มรรคผลในวันนี้บรรลุโมกขธรรม ดังนั้น สัตยาดุสิตที่ผู้ที่นับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ได้ทำการ สวดมนต์เจริญสติ ให้ทานรักษาศีล อธิษฐานจิตที่ รูปปั้นพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมที่เทด้วยปูนซีเมนต์เนี่ยนะเชสุดในโลกนะที่อยู่ที่ อัตกรมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเนื่องในวันที่ยี่สิบสี่นี้ ก็มีญาติโยมจนถึงมีอดีตรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณนิพนธ์ยมณีนะท่านก็ทราบ วันนั้นเลยนะชาติก่อนตอนเช้าอีกชั่วโมงสองชั่วโมงที่เราจะทำพิธีท่านก็มาร่วม แต่หลังจากท่านพันเอกพิเศษกฤษณะ นะ ท่านรองผู้ประสานงานกรมความมั่นคงความมั่นคงกรมน ในส่วนหน้า ท่านก็ได้มากับคณะ ของท่าน และก็ นายทหารตำรวจประชาชนพี่น้องก็ร่วม กะว่าจะมาสักกะว่าสามสิบพอลองบอกขั้วปากเปล่าบอกแค่วันสองวัน ก็มีญาติโยมมาร่วมถึงห้าสิบหกสิบท่านนะ ขออนุโมทนาบุญก็มีอาหารเจมาทานโดยคุณโยม อ่า สุบงนะฮะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะ บงกฎบงกฎคุณโยมบงกฎนะเจ้าของสวนวนาพันธ์ สวนวนาพันธ์ที่ จังหวัดสงขลาเราก็ท่านก็ได้มาร่วมทำอาหารเจมาเลี้ยง แต่ตอนนั้นก็ขออนุโมทนาไมบุญกับทุกท่าน วันนี้เราท่านไปใช้เรื่องพระท่านก็อธิษฐานจิตผ่านมานะก็ให้งานการในนี้ของสมเด็จรุ่ล่วง แล้วเหมือนเรามีพระพุทธรูปนะเรามีเรานับถือพุทธเจ้าแต่เราไม่ทำทานศีลสมาธิ เหมือนผู้เราเรามีพระเครื่องเนี่ยเราไม่สวดไม่ปฏิบัติเหมือนเรามีหม้อแบตไม่ชาร์จ อ่าก็พลังก็ไม่มีเช่นเดียวกันตอนนี้โพธิสัตว์กวนอิมนี้เราต้องการให้ศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดจิตานุภาพให้เป็นแหล่ง ประพฤติปฏิบัติและเป็นแหล่งแลนด์มาร์ค สำหรับมนุษย์โลกแหล่งท่องเที่ยวจนถึงแหล่งที่บำเพ็ญความดีดังนั้นเราจึงได้ นำเหตุการณ์ภาพมาในวันนี้ให้ท่านผู้ชมญาติโยมทั้งหลายร่วมอนุโมทนามายินดีให้การเป็นมงคลทั้งนี้ ให้เราได้นำพาสร้างพระโพธิสัตว์กวนอิมให้รุเสร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี ขออนุโมทนาเจริญพรทุกท่าน แล้วก็ให้ท่านทั้งหลายท่านได้เห็น รูปพระโพธิสัตว์หรือ การที่ได้สร้างโพธิสัตว์นั้นก็กำลังขับเคลื่อนไปตอนนี้อาตมาก็ได้ สิ่งของครบแล้วช่างก็เตรียมแล้วเพราะว่าตอนนี้ยังปรับพื้นที่อยู่จะได้ทำซุ้มเจดีย์ขนาดเล็กทับใบเสมาสิบ สิบซุ้มนะหลังจากนั้นก็ทำกำแพงกำแพงเสร็จแล้วก็ปฏิมากรรมพุทธศาสตร์ของเราเช่นโรงพยาบาลทั้งสี่ ก็ต้องไปเสนอท่านประชัยก่อนว่าท่านเห็นด้วยไหมท่านเห็นด้วยก็อาจารย์ดานก็อนุโมทนาสาธุนะวันนี้ก็จบรายการ ก็ต้องขออนุโมทนาท่านประชัยเรื่องไพรัตน์ ที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างโดยเฉพาะ ปูน ปุ๋ยนะเราเรามีชีวภาพไบโอนอกที่อาตมาเคยไปแจกญาติโยมแล้วก็ที่เป็นก็หายร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีนะวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาท่านชัยเรียบรัตน์และญาติโยมทุกท่านวันนี้ก็จบรายการอาตมาก็ต้องขอสวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลกับท่านผู้ชมญาติโยมวันนี้ ปวงสาธุมุมีประมาณย่อมมีส่วนบุญมนุยผลข้ากระทำการบันดลและได้กระทำนบุพการเราได้เป็นที่วิยสงคุณคือบิดามาตุเป็นประธานทั้งที่ก็ได้ประสบพานทั้งผู้ที่ข้าไม่เคยพบเห็นทั้งเราเป็นกลางมีชัยชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวรทั่วสัตว์ในวัฏโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถาน โดยกำเนิดสีและมีขันธ์ห้าขันหนึ่งขันธ์สี่มีประมาณท่องเที่ยวในภพพิเศษโอฬารพบน้อยกันดานก็ดูจากการเราได้ได้รู้ กุศลข้าให้เรานั้นในโมทนาปนันส่วนบุญข้าให้พี่ไม่รู้พันโคมุเทวานุกูลประการให้สัตว์ทั้งไรประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณโมทนามีครานพระโมทนาประสานทวารบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์ นิราชจากเวรที่เป็นสุขีไม่มีทนงถึงบทเกษม พิสารโดยตรงพานิพพานองค์สงบสงัดความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจาสมบูรณ์พูนพาเจริญเจริญเจริญพร
ไมโครมน็อกโซลูชั่นผลิตภัณฑ์ใช้แล้วปลอดโควิด ยับยั้งเชื้อโรคช่วยป้องกันและยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรคที่เกิดจากแบคทีเรียและไวรัสใช้เช็ดทำความสะอาดที่ทั่วบริเวณที่พักอาศัยโดยไม่ต้องผสมน้ำ